สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เด็กๆป หนึ่ง นะคะ มาติวสอบ ข้อสอบ RT นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในตอนที่สาม เป็นการอ่านรู้เรื่องข้อความนั่นเองนะคะ มีคำชี้แจงดังนี้นะคะเด็กๆ ข้อที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วตอบคำถาม โดยทำเครื่องหมายกากบาท ทับตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวลักษณะคล้าย อี พี ที่แล้วนะคะ แต่เป็นข้อความที่ยาวขึ้นนิดนึง เราไปเจอกันที่ข้อ ยี่สิบหก เลยค่ะ ข้อความของเรานะคะ เด็กๆอ่านดีๆนะคะลูก ออมกินอาหารครบห้าหมู่ และออกกำลังกายเป็นประจำ แต๋วกินแต่ผัก ครบห้าหมู่ไหมคะ ไม่ครบ และชอบออกกำลังกายเหมือนกัน จิ๋วกินอาหารครบห้าหมู่ แต่ไม่ออกกำลังกาย คำถาม ใครน่าจะสุขภาพดีที่สุด อ่า เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ การที่เราจะสุขภาพดีเราจะต้องกินอาหารครบห้าหมู่ และต้องออกกำลังกายเป็นประจำด้วย ถูกไหมคะ ดังนั้นใครจะสุขภาพดีที่สุดคะ ก็ต้องเป็นออมแน่นอนเลย ถูกไหมคะลูก ดังนั้นเราไปตามหาออมกัน ข้อหนึ่ง แต๋ว แต๋วถูกไหมคะ แต๋วไม่กินอาหารครบห้าหมู่ แต๋วกินแต่ผัก แต่ยังดีที่ชอบออกกำลังกาย ถูกไหมคะ ดังนั้นไม่ถูกนะคะ ต่อไปจิ๋ว จิ๋วกินอาหารครบห้าหมู่ก็จริง แต่ แต่จิ๋วไม่ออกกำลังกายเลย ดังนั้นก็ไม่สุขภาพดีถูกไหมลูก คนที่สุขภาพดีที่สุดคือออม กินอาหารครบห้าหมู่แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำด้วย ดังนั้นเราให้รางวัลออมเลย กากบาทลงไปเลยค่ะ นี่ไง ต่อไปข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ข้อความนะคะ มุกดา เป็นคนสวย เสียงดี ชอบดูรายการเพลงทุกประเภท และฟังเพลงที่มีจังหวะการเต้น สนุกสนานน่าสนใจ เธอมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในอนาคต อ่า นี่คือข้อความค่อนข้างยาวอยู่นะคะ เด็กๆอ่านดีๆนะคะ มีเกือบสามบรรทัด คำถามอีกสิบปีข้างหน้า มุกดาน่าจะมีอาชีพใด สังเกตตรงไหนลูกสวยด้วย เสียงดีด้วย ที่สำคัญชอบดูรายการเพลง เต้นสนุกสนาน น่าสนใจ แล้วเขาก็อยากเป็นศิลปินด้วย ดังนั้นอาชีพของเขาก็ต้องเป็นนักร้อง ถูกไหมคะ เนี่ยเขาจะต้องเป็นนักร้อง ข้อหนึ่ง นักเขียนถูกไหมคะลูก ไม่ใช่เลย นักเขียนไม่ใช่นะคะ นักเขียนจะต้องชอบอ่านหนังสือชอบเขียนหนังสือถูกไหม ต่อไปข้อสองนักร้องถูกไหมคะนี้ถูกต้องเลย เขาอยากเป็นนักร้อง น่าจะเป็นนักร้องที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบดูรายการเพลงและเสียงดีด้วย นักข่าวใช่ไหมคะ นักข่าวไม่ใช่นะคะ นักข่าวจะต้องเป็นคนที่ชอบดูข่าวนะคะ แล้วก็ชอบพูดชอบคุยแบบนี้นะคะ ดังนั้นเขาจึงต้องเป็นนักร้องนะ ต่อไปข้อยี่สิบแปด ตูมตามเดินไปตลาดข้างหมู่บ้านกับแม่ ซึ่งต้องเดินผ่านสถานีตำรวจ และป้อมยามหน้าตลาด เมื่อเดินเข้าไปในตลาดที่มีผู้คนมากมาย เขาเห็นโทรศัพท์มือถือตกอยู่ที่นั่น จึงเก็บขึ้นมาและมองหาเจ้าของ ตูมตามจะบอกใครเป็นคนแรก อ่า ถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะบอกใครคะ แน่นอนเลย เขาไปเดินตลาดข้างหมู่บ้านกับแม่ อ่า ตูมตามจะต้องบอกใครเป็นคนแรกคะ ก็จะต้องบอกแม่ ถูกไหมคะ อืม ดังนั้นข้อที่ถูกของเราก็คือข้อหนึ่ง เด็กๆเหมือนกันนะคะ ไปกับแม่เราต้องบอกแม่คนแรกเลยนะ ต่อไปข้อยี่สิบเก้า อยากจะสบายในภายภาคหน้า สะสมเงินตรา อย่าใช้จ่ายเกิน ทุกบาทมีค่า ซื้อหาอย่าเพลิน พวกเราขอเชิญ ไม่เมินเก็บออม อ่า นี่คือโจทย์ของเรานะคะ ไปดูกันเขาถามว่า ข้อคิดของบทร้อยกรองนี้ สอนเรื่องใด เรามาดูตรงนี้เลยค่ะลูกง่ายๆเลยนะคะคำว่าสะสมเงินตรา อยากสบายในภายภาคหน้า ต้องสะสมเงินตรา แปลว่าอันนี้ ร้อยกรองนี้เขาสอนเรื่องใดคะ แล้วเขาก็บอกว่าทุกบาทมีค่า ซื้อหาอย่าเพลิน พวกเราขอเชิญไม่เมินเก็บออม นี่ไงนะคะ ไม่เมินเก็บออม เด็กๆรู้หรือยังคะเมื่ออ่านมาถึงตรงนี้เก็บออม แปลว่า เขา จะสอนเราว่าให้เป็นคนประหยัดถูกไหมคะ อยากสบายเนี่ยต้องสะสมเงินไว้นะ อย่าใช้จ่ายเกินนะ ให้ประหยัดประหยัดไว้นะ เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์มีค่า ถูกไหมคะ ซื้อหาอย่าเพลิน แปลว่าอย่าซื้อเยอะนะ เราต้องประหยัดนะ เราต้องไม่เมินการเก็บออมนะคะ ดังนั้นข้อคิดของบทร้อยกรองนี้ก็คือสอนในเรื่องการ ประหยัดนั่นเองนะคะ เรากากบาทไปเลยค่ะ ประหยัด นะคะ เด็กๆเคยได้ยินคำว่าประหยัดอดออมไหมคะ นี่ไงนะคะ ประหยัดอดออม แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วเด็กๆ สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสามสิบ ข้อความก็คือทุกวันเสาร์ ตาลกับเตยจะชวนกันไปเก็บขยะ และกวาดใบไม้ที่ลานกว้างในชุมชน จนได้รับคำชมจากพ่อแม่ และผู้ที่พบเห็น อ่า การกระทำของตาลและเตย แสดงให้เห็นอะไร เด็กๆคุ้นไหมคะ คุณครูสอนเป็นประจำไหมนะคะ ชวนกันไปเก็บขยะเนี่ย ชวนกันไปเก็บขยะนะคะ ลานกว้างเลยนะคะ แปลว่าเด็กสองคนเนี้ย ตาลกับเตยเป็นคนแบบไหนคะ ข้อหนึ่ง มีจิตอาสาถูกไหมคะ ถูกค่ะลูก มีจิตอาสา เพราะว่าไปเก็บชวนกันไปเก็บโดยไม่มีใครบอก มันโดยไม่มีใครที่จะมาบังคับเรา ดังนั้นคนแบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มี จิตอาสานั่นเองนะคะ อยากทำให้ชุมชนสะอาดเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้ายังไม่ได้กลับไปดูใหม่ได้ทบทวนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้อสอบให้ได้เต็มร้อยเลยในปีนี้ แล้วถ้าใครที่สนใจคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามครูพรไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ